สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว warangkana khemnark ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำ True Sphere สาขาบุคคลหัวหิน ขออนุญาต Live Demo ประจำวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ในหัวข้อ แนะนำเมนูใหม่ Coconut Series ให้เห็นภาพชัดเจนและชวนลิ้มลองค่ะ True Sphere สวัสดีค่ะ ดิฉันสเฟียเกตยินดีให้บริการค่ะ วันนี้นะคะสเฟียเกตจะขออนุญาตแนะนำเมนูใหม่ให้กับลูกค้า True Black Card ทุกท่านค่ะ ซึ่งจะเป็นเมนูที่ช่วยคลายร้อนในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ ขออนุญาตค่ะ และนี่นะคะเป็นหน้าตาเมนู Coconut Series ที่สเฟียเกตจะมาแนะนำให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายในวันนี้นะคะ เริ่มจากเมนูแรกกันเลยค่ะ มีชื่อว่า Ice Double Coconut ค่ะ ซึ่งจะเป็นเครื่องดื่มน้ำมะพร้าวน้ำหอมที่ให้ความหวานอ่อนๆนะคะ และมีการ top ด้วยโฟมนมด้านบน ที่มีส่วนผสมของน้ำตาลโตนดที่ให้ความกรุบๆของน้ำตาล ระหว่างที่คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ได้ยกดื่มเครื่องดื่มแก้วนี้ค่ะ จะสัมผัสถึงน้ำมะพร้าวที่ไหลผ่านโฟมด้านบนนะคะ จึงเพิ่มความสดชื่นให้กับเครื่องดื่มแก้วนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งมีราคาเพียง 135 บาทเท่านั้นค่ะ เมนูที่ 2 นะคะ มีชื่อว่า Ice Coconut Shaken Latte ค่ะ ซึ่งจะเป็นเครื่องดื่มนมมะพร้าว มีให้ความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ให้ความหวานที่เพียงเล็กน้อยนะคะ ผสมผสานกับช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่ True Roast ที่มีการ shake ให้เข้ากันกับ Japanese Black Syrup ค่ะ ซึ่งจะเป็นให้ความหวานที่กลมกล่อมนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพิ่มความสดชื่นให้กับเครื่องดื่มแก้วนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ราคาเพียง 155 บาทค่ะ เมนูที่ 3 ค่ะ มีชื่อว่า Ice Coconut Dalgona Coffee ค่ะ ซึ่งจะเป็นเครื่องดื่มกาแฟมะพร้าวสไตล์ดาโกน่าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากขนมดาโกน่า ขนมน้ำตาล เกาหลีนะคะ สไตล์เป็นมาจากซีรีส์เรื่องฮิตนะคะของประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ และที่สำคัญค่ะยังเพิ่มเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะ ด้วยการผสมผสานวัตถุดิบน้ำตาลโตนดจากจังหวัดเพชรบุรี ที่ให้ความหวานลงตัวอ่อนๆนะคะ และที่สำคัญค่ะ เครื่องดื่มแก้วนี้นะคะ จะเพิ่มความสดชื่นให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ด้วยการเปลี่ยนจากนมสดค่ะมาเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอม 100% ค่ะ ราคาเพียง 145 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเมนูเครื่องดื่มใหม่ทั้ง 3 รายการนี้นะคะ จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ไม่ได้ทานคู่กับเบเกอรี่นะคะ ที่สเฟียเกตมาแนะนำในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Summer Coconut Cake ค่ะ ซึ่งจะเป็นเนื้อเค้ก เป็นเค้กมะพร้าวนะคะที่มีสีขาวมินิมอลค่ะ ซึ่งเป็นเนื้อ sponge 2 layer มีความละเอียด ขออภัยค่ะ มีความละเอียดนะคะ แล้วก็นุ่มละมุนลิ้นค่ะ และที่สำคัญค่ะ มีการสลับชั้นนะคะ ด้วยครีมมะพร้าว ผสมผสานกับเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ และด้านบนนะคะเป็นครีมสดนะคะ ซึ่งมีการโรยด้วยมะพร้าวอบแห้งที่ให้ความหวานอ่อนๆลงตัวไม่หวานจนเกินไปค่ะ จึงทำให้เบเกอรี่ชิ้นนี้นะคะ น่าลิ้มลองเป็นอย่างมากค่ะ และถ้าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ เป็นลูกค้า True Black Card นะคะ สามารถรับสิทธิ์ในส่วนของส่วนลด 50% ได้แล้วในวันนี้นะคะสำหรับเมนูเครื่องดื่มใหม่ทั้ง 3 รายการที่ซาเฟียเกตมาแนะนำในวันนี้ค่ะ และนี่ค่ะเป็นเมนูใหม่ Coconut Series ที่ซาเฟียเกตมาแนะนำให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ วันนี้ซาเฟียเกตขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ